สวัสดีจ้าเพื่อนๆวันนี้เจ๊อรพาทำจะพาเพื่อนๆมาเช็คถังแก๊ส ถังแก๊สที่เพื่อนๆมีใช้กันในครัวเรือนคือถังสิบห้ากิโล คือเราจะต้องดูแลตรวจเช็คตรงไหนบ้าง เพราะว่าเป็นทรัพย์สินของเรา เวลาเรานำไปซื้อ ถังแก๊สไปเปลี่ยนแก๊สเราต้องนำแก๊สถังของเราไปเปลี่ยนกับเขาเพราะฉะนั้นเราต้องดูถังที่เรา ได้มามันมีสภาพแบบไหน ถังแก๊ส บางคนไม่ดูแลรักษาเลย ปล่อยปละละเลย ปล่อยให้ตากแดดตากฝน ไม่อยู่ใต้หลังคาเจ๊เคยเห็นแล้วถังของเขาจะเป็นสนิมได้ง่ายมาก เพราะว่าแสงแดดแผดเผาแล้วก็ฝนตก คือเราจะต้องเก็บเอาไว้ ใต้ชายคาจะเหมาะมาก น้ำอย่าให้ท่วมขัง แล้วก็ความชื้นก็จะทำให้ก้นถังผุเพราะฉะนั้นเพื่อนๆควรจะ นำแผ่นไม้ไปวางหรือเป็นแผ่นกระเบื้องหรือเป็นแผ่นคอนกรีตอะไรก็ได้ที่ยกสูงขึ้นมาจากพื้นดิน แล้วค่อยนำถังแก๊สของเราไปวางด้านบนอันนี้จะช่วยได้ อย่าให้น้ำท่วมถึง อันนี้ส, สภาพนี้เจ๊คิดว่า คงจะได้นำไปทำลายแน่แน่นอนเลยสามถังนี้ คงได้ส่งทำลายแน่นอน อันนี้เจ๊ก็ไปเก็บมาตอนที่เทศบาลเขา ทำร่องน้ำ ขุดร่องน้ำเจ๊ก็นำแท่นตรงนี้มาตรงนี้ก็ใช้ได้เพื่อนๆนำมาวางถังแก๊สจะเหมาะมากเลยแข็งแรงทนทาน ทีนี้ ถ้า ถังของบางคน ถังอาจจะดีอยู่นะเพื่อนๆสีสีก็ ยังไม่เก่าแต่ตีนถังดันผุอันนี้ เปลี่ยนค่าตีนถังก็ประมาณสองร้อยเจ็ดสิบบาท วาล์วเสียก็เป็นเงินสองร้อยห้าสิบบาท โรงแก๊สเขาก็เริ่มที่จะมีมาตรการแล้วก็ตรวจเช็ค ตรวจเช็คละเอียดนะเพื่อนๆเดี๋ยวนี้นะ ไม่ง่ายนะเดี๋ยวนี้จะไปทำสีไม่ได้ จะสั่งทำสีเนี่ยยาก ส่วนมากเขาเห็นถังสภาพถังเราสมควรที่จะทำลายเขาทำลายแล้วเขาก็เก็บเงินจากเรา แม่ค้าอย่างเราก็ลำบากใจเหมือนกันอันนี้เจ๊ได้มา สี่ถังนะถังใหม่ เขาจะมี ตาข่ายคลุมให้อันนี้ เขาเรียกว่าถังใหม่กิ๊กเลยมาจากโรงงาน แต่เจ๊ต้องเสียตังค์ไง อันนี้ต้องเพิ่มเงิน อ่าไปตีเทิร์นถังอ่ะเราถึงจะได้มา ส่วนสภาพพวกนี้ก็โอเคเพื่อนๆตีนถังโอเคไม่ผุอันนี้ ตรวจเช็คกันด้วยนะเพื่อนๆเพราะว่าเป็นทรัพย์สินของเราทั้งนั้นเลย อืมโอเคสาระดีๆที่เจ๊นำมาฝากอย่าลืมไปตรวจเช็คด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า